สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพร จะมาลงเลขดับล่างตัวเดียวระยะยาวนะคะ หลังจากที่วรรณพรลงไปนะคะ ก็มีหลุดอยู่งวดหนึ่งคืองวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะ ได้เลขห้าหวยออกห้าห้านะคะ แล้วก็วันที่สิบหกมีนานะคะ ได้เลขสี่หวยออกเจ็ดสามนะคะ เขาเดินดีมาสามงวดแล้วนะคะ วรรณพรก็เลยจะลงให้ดูเป็นงวดที่สี่ค่ะเพื่อนๆ เรามารับชมต่อนะคะ มาลุ้นต่อค่ะว่างวดนี้จะยังเดินดีอยู่ไหมนะคะเพื่อนๆ งวดนี้นะคะ สูตร ดับล่างนะคะ สูตรนี้นะคะได้ที่เลขแปดค่ะเพื่อนๆ เรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆว่าเลขแปดตัวนี้นะคะจะดับ ล่างอยู่ไหมนะคะเพื่อนๆเรามาลุ้นกันค่ะก่อนอื่นวรรณพรก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ